ต่อภาษีออนไลน์อยู่บ้านก็ทำได้ ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชต่างต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราลงทะเบียนไป หลายท่านลงทะเบียนตามที่ผมสอนไปนะครับ เรามี ID Password เรียบร้อยแล้ว ล็อกอินเข้าไป คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนการชำระผ่านช่องทางออนไลน์แบบเห็นกันจะจะตัดบัตรเครดิตโอนนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนมือถือทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย
คราวนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนของการชำระภาษีออนไลน์แล้วครับ เบื้องต้นนะครับ เริ่มจากเรา search ใน Google ง่ายๆเลยนะครับว่าชำระภาษีรถยนต์ชำระภาษีรถยนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็จะมีนะครับระบบ e-service ของกรมการขนส่งขึ้นมา พอเป็นระบบ e-service ของกรมการขนส่ง เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ หน้าของการเข้าสู่ระบบของกรมการขนส่งนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบล็อกอินเข้าไป ก็จะเป็นนะครับ ชื่อของเรานะครับที่ลงทะเบียนกับกรมการขนส่ง พอเป็นชื่อเราแล้ว คราวนี้เราสามารถนะครับชำระภาษีออนไลน์ได้แล้ว โดยเพียงง่ายๆนะครับ มาที่บริการนะครับ การชำระภาษีประจำปี นะครับ แล้วก็เลือกชำระภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เงื่อนไขนะครับต้องบอกนะครับ ระบบการชำระภาษีอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับผ่านอินเทอร์เน็ตของกรมการขนส่งนะครับ หรือระบบ e-service ของกรมการขนส่งเนี่ย 1. รถจะต้องไม่มีการตรวจสภาพหรือมีอายุเข้าเกณฑ์ตรวจสภาพ หมายความว่ายังไงครับ รถคันนั้นจะต้องมีอายุไม่ต้องตรวจสภาพนะครับ หรือไม่ขาดต่อภาษีเกินปีคำถามคือแล้วรถที่ไม่ต้องตรวจสภาพมีช่วงอายุเท่าไหร่บ้างคำตอบง่ายๆครับรถจักรยานยนต์ตั้งแต่ป้ายแดงถึง 5 ปีไม่ต้องตรวจสภาพถูกไหมครับ และรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับก่อน 7 ปีไม่ต้องตรวจสภาพ สามารถที่จะชำระผ่านระบบ e-service ของกรมการขนส่งได้นะครับ แต่ถ้ารถเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ตรวจสภาพแต่ขาดต่อภาษีเกิน 1 ปี ผมเน้นย้ำนะ ก็ต้องไปตรวจสภาพก่อนเอาไปต่อภาษี เพราะฉะนั้นต่อภาษีผ่านระบบ e-service ไม่ได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ มาต่อเรื่องการชำระภาษี e-service นะครับ ภาษีรถยนต์เราคลิกไปที่ระบบชำระภาษี e-service คราวนี้ก็จะเป็นหน้าล็อกอินของเราและเรื่องข้อมูลทะเบียนรถแล้ววันนี้โค้ชตังบอกเฮ้ยรถเราจะมาต่อภาษีต้องทำยังไงเบื้องต้นนี้นะครับโค้ชตังเน้นนะ ลงทะเบียนรถยนต์ก่อน ที่เราจะเอามาต่อภาษี ลงทะเบียนยังไงครับ 1นะครับ คลิกลงทะเบียนแล้ว เลือกประเภทรถ ประเภทรถในเว็บไซต์จะมีทั้งหมด 4 ประเภทโค้ชตังเรียงง่ายๆนะครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งนั่นก็คือรถเก๋งนะครับ หรือกระบะ 4 ประตูนะครับ 2. รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกิน 7 ที่นั่งก็ตีว่าเป็นรถตู้ส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ เสร็จต่อมาครับ รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลก็คือรถกระบะ นะครับ และข้อสุดท้ายครับ รถจักรยานยนต์ มีรถอยู่ 4 ประเภทนะครับ ที่เป็นส่วนบุคคลที่สามารถต่อภาษีโดยระบบ e-service ของกรมการขนส่งได้เท่านั้น ตอนนี้ทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับ มาลงทะเบียนกันโค้ชตังลงทะเบียนแล้วนะครับ เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง เรามาเลือกจังหวัด นะครับ พิมพ์ทะเบียนรถยนต์ นะครับ แล้วพอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราบันทึก พอบันทึกเห็นไหมครับ กรมการขนส่งก็จะเว็บก็จะบอกว่า เราบันทึกสำเร็จแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมาเราจะชำระภาษีนะครับ กับคันรถที่เราบันทึกไว้ กดยื่นชำระภาษีเลย ข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ ว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไรเป็นยี่ห้ออะไร รวมถึงวันชำระภาษีนะครับ ครบชำระภาษีแล้ว ต้องชำระภาษีไปถึงในปี 65 ต่อมาครับ หน้านี้ใจความสำคัญอยู่ที่ ข้อมูลพรบท่านที่มีพรบแล้วก็ติ๊กว่ามีแล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ไปซื้อพรบออนไลน์ในกรมการขนส่งนะครับ ของผมซื้อแล้วเห็นไหมครับ กรมการขนส่งจะบอกเลยนะครับ ข้อมูลพรบที่ท่านให้ข้อมูลกับกรมการขนส่งเนี่ยต้องเป็นความจริงนะให้ดำเนินการต่อนะครับสำคัญก็คืออะไรนะครับณปัจจุบันเนี่ยโค้ชตังต้องพูดอย่างนี้นะครับว่า ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยณปัจจุบันเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับทำให้เนี่ยข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ ทั้งกรมธรรม์นะครับ ในหลายๆบริษัทเนี่ยกรมการขนส่งลิงก์ได้แล้ว จะไม่สามารถเขาเรียกอะไรนะครับ หลายๆท่านที่สมัยก่อนมีข่าวพวกพรบปลอมนะครับ การปลอมแปลงเอกสารแบบนั้น ปัญหาแบบนั้นก็จะหมดไปนะครับ เราเป็นประชาชนผู้ใช้งานก็สบายใจว่าเรามีพรบจริงในส่วนนี้นะครับ เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาซื้อพรบนะครับ หลายๆท่านซื้อพรบเนี่ยโค้ชหนังแนะนำเลยว่าพยายามปรับวันนะครับ เพื่อให้เราจำง่ายๆ ให้ตรงกับวันชำระภาษีนะครับ อย่างโค้ชตังเนี่ยครับ ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างรถคันนี้ หมดวันที่เท่าไหร่ครับ 15 มีนา 2564 นะครับ อย่างพรบที่ซื้อฉบับนี้ก็หมดในปี 2565 ก็คือ 15 มีนาเหมือนกัน นะครับ เราก็ไปแก้ปีของพรบนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดกรอกข้อมูล กรมการขนส่งก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลพรบที่ท่านให้นะครับ ต้องเป็นความจริงนะครับ กรมการขนส่งตรวจสอบได้ ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือเป็นเท็จเนี่ยครับ มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ต้องเน้นย้ำนะ พอเราบันทึกข้อมูลพรบเข้าไปแล้ว หน้าต่อมานะครับ จัดส่งเอกสาร โอ้เร็วจังเลยนะครับ หลายๆท่านที่ไม่เคยทำนะครับ หรือไม่เคยคีย์กับกรมการขนส่งนะครับ ก็โค้ชตังก็แนะนำว่าให้เลือกอื่นๆ แล้วเราระบุที่อยู่อื่นๆไปนะครับ แต่ถ้าท่านที่มีการส่งนะครับ หรือชำระภาษีออนไลน์ผ่าน กรมการขนส่งบ่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกช่องทาง ที่ใช้ประจำได้นะครับอย่างโค้ชตังใช้ช่องทางอื่นๆนะครับ นะครับ แล้วก็มาเลือกจังหวัดเลือกแขวงเลือกเขตปกติเลยในส่วนของที่อยู่จัดส่ง พอเราเลือกเราที่อยู่จัดส่งแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ กรมการขนส่งนะครับ ก็จะจัดส่งในระบบ EMS มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ระบุที่อยู่ให้ละเอียดนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ ไป ช่องทางต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือช่องทางการชำระหรือเลือกวิธีการชำระ ซึ่งมีหลักๆ 3 ช่องทางนะครับ 1. ชำระผ่านบัญชี ธนาคารนะครับ ของกรมการขนส่งจะมีหลักๆอยู่3ธนาคารนะครับ กรุงไทย UOB กรุงศรีนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แล้วหรือหลายๆท่านใช้บัตรเครดิตชำระออนไลน์บ่อยก็ชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับ หรือนะครับข้อสุดท้ายคือชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสไม่ว่าจะเป็น เซเว่นหรือ ช่องทางการชำระอื่นๆสามารถไปชำระได้ที่สำคัญนะครับโค้ชตังเน้นย้ำเลย นะครับว่าอย่าไปชำระซ้ำซ้อนหรือตรวจสอบก่อนที่จะกดชำระทุกครั้งนะครับว่า 1 เราไม่ชำระซ้ำซ้อนกับช่องทางอื่นๆนะครับเพราะว่าอะไรครับถ้าเงินเกิดเข้าไปแล้วในกรมการขนส่งนะครับต้องไปรับเงินคืนนะครับขอรับเงินคืนที่กรมการขนส่งที่จตุจักรสำนักงานใหญ่ที่เดียวเท่านั้น แล้วพอเสร็จปุ๊บเรา confirm ยืนยันแล้วเราก็กดตกลง แค่นั้นเอง
เห็นไหมครับทุกท่านไม่ยากใช่ไหมครับที่ผมสอนไปวันนี้นะครับลองเอากลับไปใช้ในช่วงโควิดช่วงนี้นะครับหลายๆท่านกลัวลองไปทำดูหากทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามช่องโค้ชตังด้วยหรือใครมีคำถามนะครับสงสัยว่าเอ๊ะต่อภาษีออนไลน์มันติดตรงนั้นตรงนี้ครับโค้ช อยากสอบถามเพิ่มเติมมา inbox ด้านล่างมาได้เลยหรือ inbox ส่วนตัวนะครับในช่องของ LINE หรือ Facebook ก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับสวัสดีครับ